สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับในช่องตั้งโอ๋ Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า YAMAHA AEROX นะครับ วันนี้เราจะมาแก้อาการโค้ด สิบสอง นะครับของ YAMAHA AEROX อ่าทำไมถึงต้องแก้อาการนะครับ ก็คือรถรถของเรานะครับ จะมีอาการขับมาแล้วนะครับ จอดจอดไว้ พอเราจะใช้งานนะครับ พอเปิดกุญแจปุ๊บมันจะขึ้นโค้ด สิบสอง แล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลยนั่นเองนะครับ รถของผมมันจะเป็นอาการประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยจะมาบอกวิธีแก้ เพื่อสำหรับใครนะครับที่ออกทริปเดินทางไกล หรือว่าสำหรับคนนะครับที่ ดูรถไม่เป็นแล้วกลัวช่างหลอกเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่นะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับผม อันดับแรกนะครับให้ทุกคน สังเกตปลั๊กที่ขึ้นมาจากมัดไฟนะครับ มันจะมีอยู่หนึ่งปลั๊ก มีสายไฟสามเส้น ให้ทุกคนถอดดูนะครับ หรือสังเกตดูว่า มีอาการไหม้ของปลั๊กหรือเปล่านะครับ ให้ทุกคนถอดมาดูมันจะอยู่ด้านหลังนะครับ ฝั่ง ฝั่งหม้อน้ำมันจะอยู่ฝั่งหม้อน้ำตรงพัดลมสังเกตดีๆ มันจะมีสายหนึ่งที่มีปลั๊กใหญ่ๆนะครับ ขึ้นไป ถ้าแกะปลั๊กออกมาแล้วนะครับ ไม่ไหม้ปลั๊กยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ให้ทุกคนไปดูอีกหนึ่งจุดนะครับ ให้ทุกคนแกะชุดสีตามภาพเลยนะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็มีไขควงแฉกนะครับ แล้วก็ประแจเบอร์สิบ ไว้ขันกล่องออกมานั่นเองนะครับ กล่องจะอยู่ด้านขวาของ ตัวรถนะครับ ด้านขวาหน้าของตัวรถ ให้ทุกคนแกะออกมาตามภาพนี่นะครับ ทุกคนแกะออกมาตามภาพเลย พอแกะออกมาแล้วนะครับ เราก็มาถอดปลั๊กดูนะครับ สิ่งที่เจอก็คือนะครับ ปลั๊กตรงกล่อง อี ซี ยู ไหม้นั่นเองนะครับผมสภาพยับเลยครับ ก็คืออันนี้สันนิษฐานได้เลยว่า ในส่วนของปลั๊กมีปัญหานั่นเองนะครับ รถเราจะยังสตาร์ทไม่ติดแน่นอนนะครับ วิธีแก้ไขเบื้องต้นให้ทุกคนนะครับ แกะปลั๊กออกมาตามภาพเลยนะครับ เปลือยก็คือการเป็นการเปลือยสายไปเลยนะครับ เปลือยสายไปเลยแล้วก็ใช้ ไขควงแบนนะครับ มีไขควงแบนก็ขูดขูดตรงที่มันไหม้นะครับออก พอขูดตรงที่มันไหม้ออก เราจะนำปลั๊กสามปลั๊กที่ถอดมาไปเปลือยอย่างนี้นะครับ เสียบกลับเข้าไปในกล่องนะครับ ให้ทุกคนถ่ายรูปไว้ด้วยว่าปลั๊กสีอะไรอยู่ตรงไหนฝั่งไหนนะครับ แล้วก็เสียบกลับไปที่เดิมของกล่อง อี ซี ยู นะครับ นี่เป็นวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ให้ทุกคนขับรถต่อไปได้ นี่ก็เป็นวิธีตรวจเช็คและแก้ไขนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ไปตรวจเช็ค รถของตัวเองได้เวลาเราออกทริปไปไหนไกลๆอะไรอย่างเงี้ยครับ รถมันจะมีอาการ ขึ้นโค้ดรหัส สิบสอง ตรง ตรงหน้าจอนะครับ แล้วก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ทุกคนก็ลองเอาไปตรวจเช็คกันดูนะครับสำหรับวิธีตรวจเช็คอาการโค้ด สิบสอง เบื้องต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์และก็ชอบนะครับ ก็ช่วยกด ไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ